ปฏิบัติการโปรยเมล็ดพันธุ์พืชทางอากาศเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเริ่มต้นขึ้นแล้ว โดยพื้นที่เป้าหมายดำเนินการในปีนี้คือบริเวณพื้นที่ลุ่มน้ำป่าสักอุทยานแห่งชาติเขาค้อและอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์
เพราะป่าต้นน้ำเนี่ยวันนี้ก็ยังขาดความอุดมสมบูรณ์ของพันธุ์พืชอยู่ ดังนั้นโครงการนี้ก็จะไปไปเสริมและไปเติมจุดอ่อนได้นะครับ การดำเนินการเนี่ยเราก็ร่วมกันตั้งแต่ว่าพื้นที่ตรงไหนนะครับ มีพันไม้อะไรนะครับ เราก็จะเอามันนั้นแบบนั้นนะครับ เอาไปโปรยใส่ เพราะต้องการให้เป็นธรรมชาติและรักษาระบบเช่นเดียวกับเดิมไว้
ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคกลางจะเป็นผู้รับผิดชอบในการโปรยเมล็ดพันธุ์พืชทางอากาศบริเวณภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางซึ่งจะทำหลังจากปฏิบัติการฝนหลวงประจำวันค่ะซึ่งจะทำในระยะเวลา เก้า สัปดาห์ตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนสิงหาคมซึ่งนอกจากจะเป็นการฟื้นฟูสภาพป่าที่เสื่อมโทรมแล้วยังเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผืนป่าของประเทศอีกด้วยค่ะ เมล็ดพันธุ์พืชที่จะใช้ในปฏิบัติการครั้งนี้มี สิบ ชนิดซึ่งฝ่ายกำลังพลมณฑลทหารบกที่ สามสิบเอ็ด ร่วมกันปั้นเมล็ดพันธุ์ห่อหุ้มด้วยดินเหนียวก่อนจะโปรยเมล็ดพันธุ์พืชควบคู่ไปกับการปฏิบัติการฝนหลวงในแต่ละวันคิดเป็นปริมาณเฉลี่ย สี่สิบ กิโลกรัมต่อเที่ยว เครื่องบินที่ใช้ในการบินนะคะคือเครื่องบินเกษตรรุ่นคาซ่า สามร้อย ค่ะโดยตลอดระยะเวลา เก้า สัปดาห์นะคะจะใช้เมล็ดพันธุ์มากถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสน เมล็ดค่ะโดยคาดว่าจะสามารถฟื้นฟูพื้นที่ป่าได้มากกว่า สามพันห้าร้อย ไร่ทั่วประเทศค่ะ เป้าหมายการดำเนินการในครั้งนี้คาดจะมีต้นไม้เติบโตอยู่รอดเป็นป่าต้นน้ำได้ประมาณ ห้าถึงหก แสนต้นหรือประมาณร้อยละสี่สิบจากเมล็ดพันธุ์ที่โปรยทั้งหมด
การบินเข้าไปเราเราจะเลือกพื้นที่ที่เป็นป่ามากที่สุด คือเข้าไปลึกๆหน่อย ที่จะไม่ไม่ถูกรบกวนจาก ประชาชนจากคนเนี่ยนะฮะแล้วก็ความชุ่มชื้นข้างในก็จะมากกว่าข้างนอก แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะฮะอาจจะเป็นห้าปีสิบปีต้นไม้ถึงจะโต
โครงการโปรยเมล็ดพันธุ์พืชทางอากาศนอกจากจะเป็นการน้อมนำแนวพระราชดำริมาเป็นแนวทางในการรักษาระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมแล้วยังเป็นการสร้างความชุ่มชื้นเพิ่มพื้นที่ป่าต้นน้ำ รวมทั้งทำให้คนกับป่าสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน ดวงกมลแสงจันทร์สำนักข่าวไทยอสมท รายงานค่ะ